One day wishing that we'd done more. I wanna live fast, never look back. It's what we're here for. Don't wanna wake up one day wondering where it all go. We'll be home before we know. I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey, mama, we're gonna be alright. Dry those eyes. We'll be back in the morning when the sun starts to rise.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยววัดอรุณ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรงแยกรัตนโกสินทร์ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ท่าเตียนกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปเช็คอินรูปตรงนั้นก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปใส่ชุดไทยเที่ยววัดอรุณนะคะ ตรงนี้จะเป็นวัดโพนะคะ ทุกคน ตรงนี้จะมีรถตุกๆบริการเยอะมากนะ ถึงแล้วนะคะท่าเตียนนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่สามารถมองเห็นวิววัดอรุณนะคะ ซึ่งตอนกลางคืนจะเป็นช่วงที่สวยมากนะคะ แล้วก็เหมาะกับการถ่ายรูปเดี๋ยวเราจะแปะรูปให้ดูนะคะ ที่เราไปถ่ายมา เย่ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ร้านเช่าชุดไทยนะคะ ที่นี่มีร้านเยอะมากนะคะ เลือกร้านกันดีๆนะ ร้านที่เราเลือกนะคะ ก็เป็นร้านประจำของเรานะคะหนึ่งห้าศูนย์บาทเท่านั้นนะคะ มีชุดให้เลือกเยอะมาก วันนี้เราเลือกเป็นสีพีชแล้วก็ปล่อยผมนะ finish วันนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสวยมาก สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปในวัดอรุณนะคะ ไปดูว่าคนไทยเสียค่าเข้าเท่าไหร่ ต่างชาติเสียค่าเข้าเท่าไหร่ ก็คนไทยนะคะจะสามารถเข้าฟรีได้เลยค่ะ แต่ชาวต่างชาติจะต้องไปซื้อตั๋วที่ช่องขวามือนะ ราคาก็ สองร้อย บาทต่อ หนึ่งคนนะคะ ส่วนคนไทยนะคะ โชว์ไทย ไอ ดี หรือบัตรประชาชนก็เข้าฟรีเลย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในวัดอรุณแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูบรรยากาศของวัดอรุณนะคะ ว่ามันสวยแค่ไหน ก็จะเป็นปรางวัดอรุณนะคะ ที่ทำมาจากกระเบื้องทั้งหมด เดี๋ยวเราก็จะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าบรรยากาศข้างในเนี่ยคนเยอะไหมนะคะ แล้วก็สวยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลย เข้าสู่ช่วงความรู้นะคะ สรุปสั้นๆเกี่ยวกับกระเบื้องของวัดอรุณนะคะ ก็คือเป็นพระปรางวัดอรุณเนี่ยก็จะประดับด้วยกระเบื้องเคลือบและเศษถ้วยชามจีนค่ะ จัดเป็นลายดอกไม้และพันธุ์พฤกษาที่สะท้อนภูมิปัญญาช่างไทยที่นำของเหลือมาสร้างเป็นงานศิลป์ค่ะ แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์การค้าระหว่างไทยแล้วก็จีนในอดีตนะคะทำให้พระปรางมีความงดงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นั่นเองค่ะ ก็คลิปวิดีโอหลังจากนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในวัดอรุณนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลย
อันยังเซอ๋อไม่ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดอรุณนะคะ นี่ ชุดไทยนะคะ สวยมากนะคะ สามารถเช่าได้ที่หน้าวัดเลยนะคะ ที่นี่นะคะ ชาวต่างชาติมาเยอะมากเพราะว่าแบบเป็นวัดที่คู่กับคนไทยมายาวนาน ปรางวัดอรุณนะคะ ในช่วงกลางคืนนะคะ เขาก็จะเปิดไฟนะคะ ซึ่งสวยมากแต่ตอนนี้อาจจะยังนะคะ เพราะว่ายังตอนเย็นอยู่เลย เดี๋ยวเรานะคะจะพาขึ้นไปข้างบนนะคะ ว่าด้านบนสวยแค่ไหนนะคะ ไปกันเลย
ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดแต่ว่าข้ายังคงเหมือนเดิมคิดถึงเจ้าอยู่ในใจยามที่กาลยังคืบและคลานเข้ามากราใดใจพะวงยังคงคอยห่วงว่าเจ้าจะเป็นอย่างไร ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด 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 ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนาน เพียงใด
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบรรยากาศในวัดอรุณนะคะ งดงามถึงเพียงนี้อย่าลืมเข้ามาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูรูปที่เราถ่ายในวันนี้นะคะ